เฮ้ยพ่อแป๊บนึงนะ นะ ถ่าย หนูจะไม่เคยนะนะ
อ่ะ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
พ่อดูสิ
เดี๋ยวมาดูที่หลังค่อยดูเสร็จแล้วค่อยดู
พ่อเอาใหม่ไหม
เอาเอาเอา
คราวนี้หนูต้องฝั่งนี้นะ
ครับ อือหือ
ไม่ถ่ายอีกเหรอ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่นะ ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว เดี๋ยวค่อยดูลูก
เฮ้ยหนูรู้ได้เหรอเพราะว่าหนูกลัวเปียกใช่ไหม
ใช่แล้ว
เนื้อ บ่อยอะ ไม่ได้ถ่ายอีกเหรอ
ครับ
จะเอาท่าแต่น้ำน้ำน้ำอย่างเดียว
อือหือสุดยอดเลย
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
โอ้ยดูนี่ ท่า ก็จะถ่ายท่านี้หน่อยได้ไหม
ได้ได้ แชะถ่ายแล้ว
เออ ก็สอนนะ วันนี้การกระโดดน้ำมันเป็นแบบไหน
ไปเดิน
ทำตาม
ระวังลูกระวัง
รู้แล้วไม่ไม่ระวัง
โอ้โห
เออก็มาถ่ายดิ
จะถ่ายแล้วไง
กระโดดแบบมีน้ำให้ดูนะ
ได้ได้ค่อยๆลูกค่อยๆเดิน
อ๋อ
อือหือ โอ้โห
พ่อ
ครับ
ใช่แล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
เฮ้ยเอาดิ
ระวังลูกระวัง
โอ้โห อ๋อ เดี๋ยวมุดเข้าไปในน้ำโอเคนะ
โอเค
มุดไปในน้ำหนึ่งครั้งเอาไหม
ครับ
ขอดูนะ ดูว่าถึงนี่ไหม
ถึง
ผมจะทำให้ฟังนะ
<laughs>
หนูดูมุดเข้าไปในใต้อะกดเอาไหม
อ้าว
เอาก่อน พี่จะพูดนะ
ครับ
ว่าถึง
โอ้โห ถึงฝั่งเลย เหนื่อยไหม
พ่อมุดไปว่าพ่อมุดเรียกชื่อว่าพ่อ
ทำไม
โอ้ถ่ายรูปปลาฉลามเอาไหม
อ้าว โอ้โห โอ้โห ปลาฉลาม ปลาฉลาม โอ้โห โอ้โห <laughs> ตกใจหมดเลย
พ่อคุยว่าปลาฉลามเหรอ
ใช่แล้ว
ดูนะเดี๋ยวปลาฉลามไปคาบอะไรมา
ไหน
ปลาฉลาม
ว้า ว้า
ว่าไรตกใจหมด
ตกใจหมดเลย
อะไรน่ะ
นะ ใบไม้ลูก
เขียว ใช่เลย พ่อหลังพ่อหลังพ่อพาเพชรมาเล่นมั่งได้ไหม
ได้ได้ได้
กับหนู
ได้วันไหนดีอะ วันหยุดต้องเป็นวันหยุดพ่อนะ
แล้ว พ่อหนูหนูมาแค่ดูปลาฉลาม
ได้ได้ โอ้โห
จับไว้ดูเลยนะ
โอ้ยเบาๆเบาๆโดนพ่อแล้ว เปียกพ่อเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เก็บกางเกงใหม่นะ
ครับ
เพราะหนูจะจับไปที่มือเราไว้